เอา
เตซิลินยี
เอาไทยไม่ดูหาที่แตกว่ะ
บักนิ้วแล้วชัว
บักจอบเมาแล้วสัว
เมายังกูบ่ทันได้เมา
บักจอมเมาแล้วรัวอะไร
กูบริมาเลยสัว
บ้า บักบอล
บักเจียมาผู้เดียวเลยดิ
บักตาบักตา
บักตาบักตามัวแล้วชูบักตามัวแล้ว
บักตานอกบักตานอก
บักเจียก็เมาแล้วสัว
ผมท่านละเมาเด้อครับผม
นี่คือคนเมาผู้เดียว เมาคนเดียว
นี่ครับบักวันตีเมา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 อ่ะ
กูตายเออลงไปปกติ
บักบอลครับผมมันเกิดอารมณ์ทางเพศ
บักเจีย
จ้าน้อยไปชากบอกอยู่ในห้องน้ำนะครับผม
โอ้ยดูหมวก
บักตาครับบักตามันนั่นครับ มันแฝงตัวครับลูกหัวลูกหัว
บอกนี่นี่
บักตาด้วยนะครับนั่นคือบักตาเด้อ
บักตาครับ
บักตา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 
แก้วเดียวสิ
บักบอลแม่งซีดาบักนิ้ว
เออเอาปัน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 เมาแล้วบอล
ปันปันร้อยสักว่าวครับ
มันนอกใจมิวมีนะครับ
ครับบักเจียผู้เดียวเจียผู้เดียว
นอกใจ